อ่าสวีดัสสวัสดีนะจ๊ะ นี่มาพบกันอีกแล้วนะครับผมปั่นไปดิสล็อตนะครับผมวันนี้เรามาพบกับเกม genie ค่าย PG นะครับผม genie พรสามข้อนะครับ อ่ะวันนี้นะครับ ตอสนะเอาพกทุนมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ วันนี้เราจะปังไหมหรือว่าจะรวยหรือจะอะไรยังไงนะปังไม่เอาเอารวยดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่อยากกินนะครับขนมปังอ่ะแฮ่ <laughs> หยอกเล่นนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเล่นสำหรับมือใหม่ก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับอ่ะเห็นไหมครับอ่ะคนสำหรับมือใหม่นะครับ เข้ามาตรงนี้นะฮะสามขีดนะครับผมแล้วก็มาที่เพทเบลอ่าถ้าผมอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับผมอันนี้คือตัว scatter ของมันนะครับอ่าแล้วก็มีตัว Y นะฮะตัว Y ก็แพงนะครับผมแล้วก็มาลองมาตัวนี้นะครับอ่าลองมาเรื่อยๆก็คือแบบไล่ตามราคาเนี่ยเห็นไหมดูได้เลยนะดูดิ นะฮะมันก็ไล่กันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับไอ้พวกนี้ก็จะเท่ากันหน่อยครับ อ่าแล้วเราก็มาดูอันนี้คือ feature ของเกมพรสามข้อนี้นะครับ genie นะครับ ก็สมมุติถ้า Y มาบางทีก็จะอยู่ข้างหน้ามาอยู่ตรงนี้หรือว่าอยู่ตรงนี้บางทีมันก็ได้นะครับบางทีมันก็จะมาสองตัวบางทีก็ตัวหนึ่งบางทีก็สามตัวนะฮะแล้วแต่อารมณ์นะครับผมอันนี้ก็คือ scatter ของเกมนี้นะฮะ เข้าสามตัวเท่านั้นนะครับผมสมมุติว่าเราเล่น bet ห้าสิบบาท อ่าเรามาสองตัวเราก็ได้ทุนคืนห้าสิบบาทนะครับอ่าอันนี้คือน่าจะเป็นหน้า feature ของแบบตอนเข้า free game แล้วนะครับ ตอนแบบว่าอันนี้น่าจะเลือกประมาณสิบสองหมุนนะฮะถ้าจะไม่ผิดนะครับเอ่ออันนี้ก็สิบหมุนเอ้ยแปดหมุนนะครับขออภัยแล้วก็อันนี้ก็อันสุดท้ายนะครับห้าหมุนนะฮะอ่าแล้วนี่คือแบบการจ่ายของมันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะโอ้ยคันตา ตาเป็นผัวใหญ่อ่ะแฮ่เอามาครับผม ทุนหมื่นเจ็ดพันของเรานะฮะเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะวันนี้อ่ะเดี๋ยวมา bet ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทกันเลยนะกดเทโบกันไปเลยนะครับและสำหรับมือใหม่นะที่ยังไม่ทราบว่าไอเทโบตรงนี้คืออะไรนะครับผม อ่ามันคือการที่แบบทำให้มันหมุนไวขึ้นนะครับผมอ่ะถ้าสมมุติใช้อันเนี้ยกดไปทีหนึ่งทีมันก็จะช้าอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม อ่าแล้วพอกดเทโบปุ๊บอ่าเห็นไหมเทโบก็กดมาปุ๊บปั๊บเห็นไหมทุกคน มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับพอกดมันก็มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยนะฮะแล้ววันนี้นะครับผม ผมมีผู้สนับสนุนของผมนะฮะยูฟ่า ห้าที นะครับผมใครสนใจเล่นตามตอสนะฮะเดี๋ยวตอสจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่าเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับเดี๋ยววันไหนตอสกลับไปไลฟ์แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนอ่า วันนี้นะอ่าหลังจากที่แบบตอสหายไปนานๆไม่ค่อยได้พากเลยใช่ไหมครับก็คือแบบว่าเออไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยแบบเอาแค่คลิปแบบเสียงเพลงอะไรลงอย่างเงี้ยเออพอดีว่าตอสคออักเสบนะฮะเจ็บคออะไรอย่างงี้ ตอสก็เลยไม่ค่อยได้ลงแบบเป็นเสียงแบบตอสแบบนี้นะครับอ่ะไปกันเรื่อยๆนะครับผมอ่าเห็นไหม มาสองตัวก็ได้ร้อยยี่สิบห้าเพราะเราเล่น bet ร้อยยี่สิบห้าบาทนะฮะอ่ะค่อยๆค่อยไปเอ้ยมาถึงก็ big win ไปแล้วนะผมจบเท่าไหร่เรามาดูกัน เอาเด big win สามพันกว่าแล้ว อือสามพันหกนะทุกคน ได้เรื่องได้เรื่องอ้าวกำไรห้าร้อยเมื่อกี้สามร้อยแล้วกำไร <laughs> อย่างน้อยก็ถือว่าได้นะอย่างน้อยก็ถือว่าได้กำไรนะเดี๋ยว scatter จะมาภายในสิบสี่หมุนนี้ คอยดูเลยนะทุกคนต่อปากสมพรเหมือนเดิมหรือเปล่าเราไปดูกันนะครับ เอ้ยไหลอยู่เอาดีเอาดีไปดีเออไม่หนึ่งดอก กดเข้าไป อ่ะกดเองแม่งเลยนะฮะ เขากดอ่าแบบหมุน auto ไม่ทันใจตอสนะครับผมอ่า ผมกด spacebar ค้างเลยนะฮะอ่าสำหรับคนเล่นในคอมนะผมผมก็เล่นในคอม อ่าแล้วก็กด spacebar รัวๆอย่างนี้นะครับแต่สำหรับใครเล่นในโทรศัพท์ก็เอามือกดยิกๆๆเลยนะ <laughs> อ่าไปครับไปสามสิบหมุนกันเลยนะฮะ อ่าแล้วผมจะบอกไว้ก่อนนะครับผมยูฟ่า ห้าที นี้นะครับฝากถอนนะครับผมโอนไวนะครับผมไม่มีสะดุดสักนิดเลยนะฝากถอนก็ไวโอนก็ไวนะอ่า เอ้ยโห scatter ต้องเข้าแล้วล่ะครับภายในตอนหมุนสิบเจ็ดนี้อ่ะไปไปยาวๆเอ้าต้องเข้าแล้วนะไม่เข้าไม่หืมตกใจหมดเลยนะวันนี้ว่า scatter มาแล้วนะโอ้โห มาแค่แบบทีละสองดูดิเดี๋ยว scatter มาแน่นอนทุกคนสามตัว เพราะแบบดูดิมาเดี๋ยว scatter เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมาสามแน่ คอยดูเลยนะ อีกไม่กี่ตาหรอกทุกคนคอยจำไว้นะ จำไว้เลยนะว่าตอปากสมพรแค่ไหนทุกคนก็รู้อยู่กระเบื้องแตกอุ้ยกระเบื้องไทยอุ้ยอะไรวะเออพูดอะไรก็มั่วซั่วไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้นะ อ่าก็ตอนนี้ตอก็ทำงานหนักนะครับผมเพราะแบบงานเยอะมากนะฮะ เยอะจริงๆนะครับผม ก็ทำหลายอย่างนะครับอ่าไม่ได้แบบนั่งไลฟ์อย่างเดียวนะครับผม ไปเรื่อยๆครับไปกันยาวๆนะครับผมอ่าโอ้โหเหลือแปดพันแล้วนะไม่เป็นไรเราไปกันต่อเรื่อยๆแล้วนี่ไงมาแล้วเป็นไงล่ะครับ ผมบอกแล้ว you know โอเค you okay โอ้โห ก็บอกแล้วว่าตอสปากสมพรนะทุกคนเอ่อ เลือกห้าแม่งไปเลยนะครับผม <laughs> วัดดวงกันไปเลยดีกว่านะ ว่าแบบดวงจะดีแค่ไหนนะคูณห้านะผมอ่าต้องมาแล้วว่ะเอ้ยคูณห้าไปเดี๋ยวเท่าไหร่ อ่าเปิดแรกก็มาเลยนะครับผม big win เข้าไปแล้วนะสามพันโอ้โหสามพันจริงด้วยนะพูดปั๊บจริงปั๊บเลย <laughs> ไปครับ ไปกันเรื่อยๆต้องมาแล้วว่าคูณสิบเข้าไปแล้วยังไงเอ้ยคูณสิบไปหกร้อยหรือเท่าไหร่เอ้ยหกร้อยได้อยู่เอามาอีกหนึ่งหมุนนะสวยงามอ่าไอตัวหมุนเมื่อกี้มันจะมาทุกเอ่อทุก free spin นะผมของของทุกอันนะทุกทุกพรอย่างนี้ดีกว่าครับ อ่าพรอันหนึ่งที่มันมีสิบสองอันมันก็จะมาเหมือนกันนะฮะมีเหมือนกันโอ้โหคูณยี่สิบไปดิเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าร้อยแปดร้อยเอ้ยแปดร้อยนี่หว่า ต้องเข้าแล้วว่าพี่ชายต้องเข้าแล้วว่าโอ้โหคูณยี่สิบห้าไปแล้วขอได้ไหมดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายเออ คูณสามสิบครับทุกคนโอ้โหไม่ big win ว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โห เจ็ดพันห้านะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะฮะ ก็ได้เรื่องเอาเอาเรื่องอยู่ครับ อ่าเราค่อยๆต่อยไปเรื่อยๆฮะ bet น้อยต่อยหนักนะครับผม <coughs> เออไป แต่หมดสิบแปดหมุนนี้นะถ้ายัง scatter ยังไม่เข้านะครับผมเดี๋ยวตอสจะเพิ่ม bet หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวแบบค่อยๆไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะ อย่าโลภมากนะผมเล่นได้ก็พอนะเสียก็เลิกนะครับ อ่าอย่าหาทำแบบตอสนะ <laughs> ตอสคือแบบเสียก็แบบเสียก็อยากเล่นอีกอยากเล่นอีกอะไรเงี้ยครับ ได้ก็อยากเล่นอ่าเดี๋ยวตอสเพิ่มเป็นแบบ bet ร้อยเจ็ดห้าเลยแล้วไอ้ร้อยห้าสิบพอแล้วกันนะครับ ไปครับ ไปห้าเออสามสิบหมุนต่อนะขออภัยครับอ่าไปกันเรื่อยๆเลยนะฮะอ่าวันนี้ตอสจะไม่ค่อยแบบแหกปากอะไรมากนะครับ เพราะว่าเอ่อถ้าคอมันอักเสบอีกมันจะเหนื่อยมากครับ <laughs> แล้วกินยาแก้เจ็บคอนะครับ ไปครับไปครับ ไปยาวๆแล้วพี่ชายเออไปครับรอบนี้ต้องมาจังๆแล้วครับไม่มาไม่ได้แล้วป้าเออเออมาหน่อยครับมาหน่อยครับเออเออเออเอาดีเอาดี ไปครับสามสิบหมุนต่อยาวๆเลยนะอ่ามาดิอ้ออ้อเออเอออ่ามาแล้วครับสองตัว อ่ะไปยาวยาวไปครับผมเออเออ โอ้โหได้เรื่องนะผมบอกเลยได้เรื่อง รู้เรื่องกับเบื้องแตกเอ๋ย เอาอยู่เอาอยู่ผมเอาอยู่ไปไปอ่า ไปเลยครับ ตาเริ่มลอยตัวผมเริ่มลอยตาผมเริ่มหมุนใช่ป่าวครับ อ่าไปสามสิบหมุนกันต่อนะ มันต้องให้เราแล้วแหละ scatter ต้องมาอีกรอบไหมต้องมาแล้วนะครับไม่มาไม่ได้แล้วปะ ไม่มาไม่ได้แล้วไหมไม่มาไม่มาใช่ไหมต้องมาแล้วแหละอ๋ออ๋ออ๋ออือโอ้โหมาสองตัวนะ scatter สามตัวจะมาภายในเก้าหมุนนี้นะครับผมผมบอกเลย นี่ไงโอ้โหนึกว่าจะ big win เออนี่ไงพูดปั๊บมาปั๊บแม่เป็นไงทุกคนบอกจะมาภายในเก้าหมุนมันก็มาจริงๆนะครับ เอ่อเอาไหนดีครับทุกคนเอานี้แล้วกันนะครับเอาเอาพรข้อที่สองนะแปดหมุนนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Y นะมันจะแบบค่อยๆเหยียบไปตรงนี้เรื่อยๆนะยิ่งมาเยอะยิ่งดีนะนี่เห็นไหมตัวเนี้ย มันจะค่อยเดิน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 ไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมเออเห็นไหมมันเดินไปเรื่อยๆชิวๆยาวๆนะผมไปกันเลยอ่ะมาสองตัวแล้วนะต้องมาหลายๆตัวกว่านี้นะโอ้โห เหลือหกหมุนแล้วนะเอ้ยต้องมาหน่อยแล้วมาหน่อยแล้วเออสวยสวยยังไงเออ big win เขาไปแล้วนะโอ้โหขาดแถวสองกลางเนี่ยแถวกลางสองตัวนะเออแถวสองกลางไอ้เหี้ยรั่วเลย big win เท่าไหร่โอ้โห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 เยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะครับผมเยอะกว่าคูณห้าอีกนะ เยอะกว่าขอพรข้อที่สามนะดูดิโอ้โหไหลไม่หยุดเลยว่ะ เอ้ย super mega win เข้าไปแล้วนะ ไอ้เหี้ย โอ้โหหมื่นสองนะทุกคน โอ้โหเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอาเรื่องนะผมบอกเลยรอบนี้ big อีกแน่เลยแน่แน่นอนเอ้ยเต็มจอเต็มจอว่ะ เฮ้ยทุกคนเต็มจอเว้ยเฮ้ยเต็มจอว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย mega win เข้าไปแล้วเต็มจอเพื่อน เฮ้ยโหพี่จินนี่เกินไป เฮ้ย super mega win ไปแล้วครับ เฮ้ยแปดพันกว่าแล้วว่ะ เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆครับเอาดีๆครับ โอ้โห ไอ้เชี่ยเต็มจอนะทุกคนเมื่อกี้นะโอ้วายมาต่อได้ป่ะเออ big win อีกรอบนึงไอ้สัส เออหือเกินเบอร์ว่ะทุกคน กำไรเน้นแล้วว่ะตอนเนี้ยทุนมาหมื่นเจ็ดพันน่ะ เฮีย โอ้โห วายมาต่อดิ วายมาต่อได้เปล่าเหลืออีกสองหนึ่งหมุนเอาไปไหลต่อสวย โอ้โห เมื่อกี้วายมาเยอะเกินแบบมาเยอะสัตว์นะทุกคนนะมาอีกหนึ่งหมุนนะไอตัวฟรีเนี้ยมันจะมาของทุกพรสามข้อเลยนะ โอ้โหแค่นี้แล้วกินกำไรเน้นๆแล้วนะครับ เอาว่ะไอเชี่ยสิบหมุนสามหมื่นสี่นะโอ้โห ไอเชี่ยสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ เป็ดร้อยห้าสิบนะผมโอ้โห เกินไปเกินไปอือหือดูดิข้างนอกยังไหลให้อีกอ่ะโอ้โห เชี่ยไหนเรามาบวกลบคูณหารกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมเล่นไปเป็ดบาทหนึ่งก่อนนะ ให้มันแบบไม่มีเศษนะครับเอ้ยโอ้โหนึกว่าจะมีเศษมาอีกนะครับ อ่าสี่หมื่นห้าร้อยนะครับผมเราตีไปอ่ะสี่หมื่นห้าร้อยนั่นแหละอ่ะสี่หมื่นห้าร้อยนะครับผมลบหมื่นเจ็ดนะครับ โอ้กำไรแล้วสองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ เอาเรื่องนะครับวันนี้เนี่ยโอ้โหจังๆนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวต๊อดจะขอตัวลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม แล้วสำหรับใครนะผมที่สนใจเล่นตามต๊อดนะครับยูฟ่า ห้าที นะครับผม ต๊อดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับและใครที่ยังไม่เคยได้เครดิตฟรีนะครับผมและคนเก่านะที่แบบยังไม่ได้เครดิตเออแบบยังไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรใช้กันนะไม่มีตังค์ชงตังค์ใช้นะครับผมเดี๋ยวต๊อดจะมีกิจกรรมมาให้ทุกคนทำนะครับผมทั้งคนใหม่ทั้งคนเก่านะครับผมไม่ต้องน้อยใจนะฮะได้กันทุกคนแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ไม่ว่าม้าหรืออะไรจะเร็วสักแค่ไหนนะครับผมสุดท้ายนะฮะต้องแพ้สี่คูณร้อยเสมอนะครับเพราะว่าต๊อดลาไปก่อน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 แล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย